อะไรค่ะคุณป้า สวัสดีค่ะ คุณป้าได้ไปฉีดวัคซีนกับเขาที่บริษัทไหมคะ
มีอะไรพวกนี้เปล่า
อ๋อหนูยังไม่ได้เช็คเลยค่ะ ยังไม่ได้เช็คเลยค่ะ
เช็คแล้วก็มี
หรอแต่ว่าหนูฉีดที่เซ็นทรัลเวิลด์อยู่แล้วไง ต่อให้มีไปฉีดหนูก็ไม่ไปฉีดหรอกเพราะว่า
ไม่ไม่
คุณหมอที่มาฉีดอะเป็นคุณหมอที่ได้มาตรฐานไหมคะ
ใช่ใช่
อันนี้ถามนะคะไม่ได้ว่าดีหรือไม่ดีหรือไม่รู้
เวลาที่เขาไม่มั่นใจ
เพราะว่าถ้าเราไปที่เซ็นทรัลเวิลด์เรามั่นใจได้ว่าเป็นคุณหมอจาก
ใช่เกิดเราเป็นอะไรขึ้นมาเขาก็ช่วยเราทันค่ะ
ทางโรงพยาบาลทางสาธารณสุข ถูกต้องค่ะ
บริษัทเขาปล่อยให้เราซักแหงๆเลยแหละ
ไม่คงไม่ได้เป็นอย่างนั้น
มีนะของดีโปเยสเขาบอก ให้พนักงานไปฉีดที่บริษัทอะชักคาตาเลยบางคนก็ชาครึ่งตัวเลย
ที่ไหนคะเมื่อไหร่คะ
จี พี เอสเมื่อวันอาทิตย์อะเขาเล่าให้ฟัง
หล่อแล้วเสียชีวิตไหมคะ
เขาให้เข้าไปฉีดที่บริษัทอะชักคาตานั่นเลยบอก
โอ้ตาย ตกใจมากเลยช็อกวงการ
แล้วก็ชาไปครึ่งตัวเลย
แต่ยังมีชีวิตอยู่หรือว่าตายไปแล้วคะ
เป็นเป็นหลายคนแต่เขาไม่ได้
ป้าป้าฟังหนูก่อนถามว่าเขาตายหรือเขายังมีชีวิต
เขายังไม่ได้ติดตามแต่วันที่ไปฉีดอะชักคาคาที่เลยแล้วก็อีกคนชาไปครึ่งตัวเขาบอก
โอ้ตายแล้วมันน่ากลัวอย่างนั้นล่ะคนสวยใจจะเบิด
เป็นหลายคนอยู่เขาบอกเนี่ย เขาว่ามาจอดกันแล้วเขามาเล่าให้ฟังเขาเขาก็กลัวเขาไม่กล้าไปฉีดเขาบอกเขากลัวเขา
ป้าอย่าไปหาฟังใครเขามากมายอีคนมาเล่ามันรู้จริงแค่ไหน ฉีดฉีดไปเถอะไม่ตายหรอก ถ้าเราไม่ฉีดติเราจะตายเพราะอะไรรู้ป่ะถ้าเราเป็นขึ้นมามันเข้าปอดนะเราฉีดมันยังไม่เข้าถึงปอดแล้วนะ
ไม่ซีโนแวคมันไม่แรงแต่เอกก้ามันแรง
มันก็ต้องแรงสิป้าถ้าไม่แรงมันจะป้องกันได้เหรอ
เขาบอกคนที่จะไปฉีดเนี่ยต้องนอนพักผ่อนให้เต็มที่นะแล้วกินน้ำเยอะ
ไม่จำเป็นหรอก เดี๋ยวหนูจะฉีด ดูที่จะตายไหมแต่หนูว่าไม่ตายหรอกป้าอย่าไปหาฟังคนอื่นอีคนพูดอ่ะมันยังไม่รู้เรื่องดีเลยพูดให้เรากลัวไปงั้นอ่ะ ถ้าเราไม่ฉีดอ่ะคนอื่นอ่ะก็เดือดร้อนไปด้วยนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ฉีดคนเดียวอ่ะถ้าเราเป็นขึ้นมา มันก็วุ่นวายคนอื่นไปด้วยไง เราควรฉีดให้เรียบร้อย อีพวกกลัวตายกลัวตายอ่ะ มันเสแสร้งทั้งนั้นแหละไม่หาเชื่อมัน สุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องฉีดถ้าเราเขาคิดตังค์ขึ้นมามันจะมาว่าเขาก็ไม่ได้นะตอนนี้เขาฉีดฟรีกันอยู่นะ ไหนคุณป้าลองมาเล่าให้ฟังหน่อยซิเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาเล่าให้หนูฟังหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ที่ไหน
ที่ทำงานเนี่ยแหละ ประสบการณ์การทำงานเป็นยังไงบ้างเล่าให้หนูฟังหน่อย
มันไม่มีอะไรเมื่อวาน
มันต้องมีสิมันจะไม่มีได้ยังไงล่ะ
มีอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ก็การทำงานของเราไงเป็นยังไงบ้างมีความสุขดีหรือว่ามีความลำบากใจอะไรตรงไหน
ไม่มีความหวัง
แชร์ประสบการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะ
คิดเรื่องเงินอย่างเดียว
อะไรนะคะ
เรื่องเงินอย่างเดียว
เรื่องเงินเหรอคะ
ทำงานไม่สบายมากหัวกล้วยจะขาด
แต่สำหรับหนูเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาเลยอะ
เจอตัวคนเดียวเนาะ
ไม่เกี่ยวหนูมีผัวสิบยี่สิบคนนะคะ ป้ารู้ได้ไงว่าหนูตัวคนเดียวป้ารู้จักหนูเหรอ
ไม่เห็นใครมาหาเธอนี่
มันจะแล้วหนูก็ไม่เห็นเคยมีใครมาหาป้านี่ทำไมหนูไม่คิดว่าป้าอยู่ตัวคนเดียวเลย
ป้ามาเฝ้าทั้งวันมาทั้งวัน
ไม่เห็นเคยเห็นเลยหนูไม่เคยเห็นเลย
มาทุกวันยังไม่เคยเห็นหน้าตา
ป้ารู้ได้ไงแล้วที่นี่เขาไม่มาแล้วที่อื่นเขาจะไม่มา ที่นี่ป้าไม่เห็นแล้วที่อื่นป้าจะรู้ได้ไงว่ามีใครมาหาหนูหรือเปล่า
คนเรามันอยู่มันต้องมาหากันบ้างแหละถ้ามีอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมป้าตัดสินคนอื่นจาก ความคิดตัวเองอีกแล้ว ทุกคนก็เป็นอย่างนี้แหละจะชอบตัดสินคนอื่นจากที่ความคิดของตัวเอง ถึงไม่เจริญไงล่ะ แต่ฉันเจริญนะเพราะฉันไม่ตัดสินใครจากความคิดตัวเองฉันตัดสินคนจากการกระทำค่ะ เลิศ กี่นาฬิกาแล้วอะค่ะ แล้ววันนี้วันนี้เขาไปฉีดกันกี่โมงล่ะ มายืนตรงนี้สิป้าอยู่ตรงนั้นไม่ได้ยินเสียง
แต่เก้าโมงแหละ
เก้าโมงเหรอ เขาไปกันยังไงมีรถมารับเหรอ
เออเปิดเก้าโมงไปเองอย่านั่งรถเอง
เอ้านั่งรถไปแล้วจะกลับมาทำงานยังไงอะ ไปทีละคนทีละคนแล้วไปบางนานั่งรถไปเองก็คือไม่ได้ใกล้ๆนะคะ ถ้าไปต้องไป บี ที เอส นะถึงจะเร็วนะ
ไม่รู้เขาแล้วแต่เขา
พูดอะไรหน่อยสิ จะฟังเนี่ย จะจะไว้เป็นวิทยาทานในการใช้ชีวิตน่ะ
ไม่รู้จะพูดอะไร
พูดอะไรก็พูดมาเถอะอยากพูดอะไรก็พูดอยากระบายอะไรก็พูดมา จะได้เป็นวิทยาทานกับลูกหลานในอนาคต
ไม่มีอะไรพูดแล้วตอนนี้เครียดอย่างเดียวคิดเรื่องเงินอย่างเดียว
เรื่องเงินไม่ต้องคิดหรอกเพราะว่ามันไม่มีทางออกแล้วก็ปล่อยมันไปตามยถากรรมหรือว่า
ใช่
มันมันมีอย่างเดียวคือการปล่อยไปตามยถากรรมแล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วแต่เวรที่เราทำมา พยายามถึงที่สุดแล้วมันก็ได้เท่านี้ก็คือจบแล้วไง เราก็ต้องเดินหน้า move on ต่อ เราจะมามัวคิดอยู่ๆมันก็มันก็ไม่มีทางออกอยู่ดีอะสู้เราทำให้มีความสุขดีกว่า ในการใช้ชีวิตของคนเราเราต้องไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะ ไม่ประมาทในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าประมาทในการขับขี่รถยานพาหนะนะ การใช้ชีวิตให้ปลอดภัยมันก็เป็นสิ่งสำคัญนะโรคภัยไข้เจ็บอะเราไม่มีคือลาภอันประเสริฐจริงๆนะ ฉันเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยป่วยถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลเลยนะ เข้าโรงพยาบาลคือเข้าโรงพยาบาลทำฟันแค่นั้นเอง แต่ว่าเคยผ่าตัดครั้งหนึ่งตอนมสามมสามคือไม่นับนะเพราะว่านั้นฉันยังเด็ก ฉันยังดูแลตัวเองไม่ได้อันเพราะเกิดอุบัติเหตุด้วยแหละ ถือว่าประมาทแล้วฉันขับรถเองด้วยนะ ฉันขับโนวาฉันจำได้แม่ฉันมารับตอนนั้นฉันอยู่ชลบุรีใช่ไหมล่ะก่อนปิดเทอมประมาณเดือนหนึ่งอ่ะแม่ฉันย้ายไปอยู่จันทบุรี แต่ฉันยังเรียนอยู่ชลบุรีแล้วแม่ฉันขับรถมารับฉันรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ แล้วขากลับอ่ะฉันจะเป็นคนขับเองฉันบอกแม่ฉันว่าฉันจะขับเอง ฉันบอกแม่ฉันว่า แม่ขับรถตู้หนูไม่ได้หรอก ภาพที่จำขึ้นมาได้นะเหมือนฉันฝันแล้วฉันตื่นขึ้นมาอยู่อยู่ตรงถนนตรงไหนสักที่นึงเป็นถนนลูกรังอ่ะ เรารู้สึกว่าโอ๊ยทำไมฉันเจ็บจังเลยความฝันนี้มันเจ็บมากมันไม่ตื่นสักทีอ่ะฉันก็คลานคลานคลานไปเรียกแม่ฉันนะ ในตอนนั้นฉันคิดว่าฉันฝันอยู่นะ บอกฉันก็เรียกแม่แม่ทำไมมันฝันมันไม่ตื่นมันเจ็บจังเลยอ่ะ ฉันก็ไม่รู้สึกตัวอีกแล้วฉันก็ไปตื่นอีกทีคือที่โรงพยาบาล ฉันขาหัก สะโพกฉันหลุดไม่ได้หักสะโพกฉันหลุดแล้วก็กลางตรงเนี้ยคือหักเลยนะปากฉันอย่างเงี้ยเลยนะอย่างนี้เลยนะ แต่ตอนนี้มันเขาก็ ใส่เหล็กไว้ตรงเนี้ยมันก็ยังมีความชาอยู่นะตอนสิบห้าปีแล้ว คือจะบอกว่าคนผ่าตัดอะผ่าตัด เกี่ยวกับการตัดกระดูกหรืออะไรแล้วแต่ความชามันจะไม่มีวันหายไปนะมันจะอยู่ที่ว่าชามากชาน้อยแต่ฉันจับแล้วมันมีความชา สิบห้าปีแล้วล่ะแต่ว่าเพราะฉันก็แข็งแรงดีแล้ว แล้วฉันก็กลับมาสวยเหมือนเดิมแต่ว่าหน้าฉันเบี้ยวไปนิดนึงเดี๋ยวฉันต้องทำให้มันหายฉันต้องศัลยกรรมแบบดีๆเลิศๆสวยๆ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะคะถ้าเราไม่ประมาท ไม่ประมาทมันก็เกิดขึ้นได้ไงก็อย่างที่บอกอะ เราไม่ประมาทเขาประมาทก็เกิดอยู่ดีอะ ฉะนั้นต่างคนต่างไม่ประมาทดีกว่านะคะมันจะได้ไม่เกิดขึ้น สวยหรือยังคะฉันคิดว่าฉันสวยแล้วนะคะวันนี้ แต่ฉันก็โชคดีกว่าใครๆด้วยนะคะ ประสบการณ์ที่ผ่านมามันทำให้ฉันแข็งแรงแล้วก็ มีภูมิต้านทานที่ดี ไม่ว่าจะเจอผีสางนางไม้สัมภเวสีเท่าไหร่ฉันก็ไม่เป็นอะไรนะ ขอฉีดก่อน ผีสางนางไม้ก็ทำอะไรฉันไม่ได้เพราะฉันเป็นคนปราบผีค่ะ พวกสัมภเวสีก็เชิญไปป้ายหน้าค่ะจ๊ะถึงมาแวะป้ายฉันนะ ฉันจับลงหม้อเลยนะ ไม่เลิศจริงไม่เก่งจริงเลี้ยงทำตัวไม่ดีก็อย่ามาสั่งหรอกคุณสั่งอัจฉริยะ ทำตัวให้มันดีก่อนแล้วค่อยคิดจะมาสั่งอัจฉริยะ อย่างที่บอกอะถ้าเธอทำดีแล้วฉันจะกราบตีนเธอเอง ต่อให้เธอทำไม่ดีไงฉันก็ไม่กราบเธอหรอกจะมาบังคับฉันไม่ต้องมาเรียกร้องสิ่งจากอัจฉริยะ เพราะฉะนั้นเป็นคนที่เลิศคุณป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าลูกสาวนี่สวยได้ดีสวยวันทุกคนเลยนะ
เป็นไงบ้างคะหน้าวันนี้ลอยไหมคะเอาความจริงนะป้าอย่ามาโกหกหน้าหนูลอยไหม
อืม ไม่ลอย
หน้าเทาไหม
มันมันมันนวลอ่ะมันมีน้ำมีนวล
มันเทาไหมล่ะเทากว่าตัวไหม
ประมาณนั้น
เทาเหรอน่าเกลียดปะ
มันไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียดนะจริง
นี่หนูแต่งเทาหลีไปแล้วเหรอเนี่ยตายละ ใช้แป้งผิดเบอร์สิถ้าอย่างเงี้ย เมื่อก่อนว่าซื้อเหมือนผิวตัวเองมาแล้วนะ
ๆอืม
ทำไมมันยังต่างอยู่ล่ะ
ก็เข้ากับสีผิวดีนะ
หรอแล้วถ้ามันเทาหรอป้า
มันมันไม่ไม่เชิงนะเนี่ยมันคือมันเนียนอ่ะมันมันมันเนียนมันเข้ากับผิว
อ่ะเอางี้หนูกับอ้ำพัชราภาใครสวยกว่ากัน
เออ
ใคร
เราสวยชั่วโมงเนี้ย อืม
<laughs> อยู่เป็นอยู่เป็น
เออแต่ถ้าชั่วโมงหน้าไม่แน่ชั่วโมงเนี้ยเราสวย สวยกับอ้ำอุ้ยร้อน
ไม่ใช่อ้ำพัชราภานะอ้ำอ้ำอึ้ง
อ้ำอึ้งเออใช่
เดี๋ยวแฟนคลับเขาไม่แหกหนูพูดงั้นไม่ได้ <laughs> หนูมีผู้ติดตามเยอะด้วยนะในช่องหนูเนี่ย พันกว่าคน <laughs> สำหรับวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะคะโมชิโมชิบาย